ศยานอุดรธานีก็มีผู้โดยสารลดลงทุกวัน โดยมีเที่ยวบินเหลือ 26 เที่ยวบิน แยกเป็นเที่ยวบินขาเข้า 13 เที่ยวบิน มีผู้โดยสาร537 คน แล้วก็ขาออกอีก 13 เที่ยว ก็เหลือผู้โดยสารจำนวน 406 คน จากเดิมนะคะที่มีผู้โดยสารอยู่ประมาณวันละ 8,000 ถึง 10,000 คนต่อวัน ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวจำนวนผู้โดยสารก็ลดลงอย่างมากแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อร้านค้าต่างๆในสนามบินด้วย ทางท่าอากาศยานอุดรธานีจึงได้มีมาตรการรองรับผู้ค้าในพื้นที่ โดยปรับลดค่าเช่าพื้นที่ลงเหลือ 50% ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึงวันที่ 31 สิงหาคม ลดค่าบริการภาคพื้นดินของสายการบินต่างๆ ประมาณ 90% แล้วก็พิจารณาจำเป็นต้องปิดพื้นที่ของอาคารผู้โดยสารอาคาร B บางส่วน ที่เป็นส่วนบริการของสายการบินไทยแอร์เอเชียและสายการบินไทยไลออนแอร์เพราะทั้งสองสายการบินอยู่ที่อาคาร B จะหยุดบินชั่วคราว วันนี้จึงได้เริ่มทำความสะอาดฆ่าเชื้อจุดต่าง